อะไรอะลูก ไหนไหนแม่ดูดิ ข้างบนมีอะไร ไหนดูดิ ข้างบนมีอะไร อะไรนั่นน่ะ ไหนตูมดู แม่ดู อ๋อ จิ้งจกอยู่ตรงนี้ ทำไงอะลูก ทำไงคะ ทำไงเอ่ย แม่ต้องปีนไปจับไอ้จกลงมาเหรอลูก หืม แม่ต้องปีนเหรอ ดูดูใส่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  หนูจะปีนขึ้นไปยังไงอะลูก หืม ให้เขาอยู่ไม่ได้เหรอ ให้เขาอยู่บ้านกับขิงด้วยไม่ได้เหรอคะ อยู่ด้วยไม่ได้เหรอลูก โอ้ใส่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 ใหญ่ใส่ใหญ่นะ ใส่ใหญ่เลย <laughs> น้องขิง ขาเจ็บหมดลูก อืม ยังไงอะ เอานั่งจ้องเลย แม่ว่าได้อยู่อย่างนี้ทั้งวันแน่งานนี้ อยู่อย่างนี้ทั้งวันแน่เลย จกไม่ไปไหนแล้ว ฝนข้างนอกมันตกอะลูก ข้างนอกฝนตกนะจกออกไปไม่ได้นะ ให้เขาอยู่ด้วยนะคะ อ่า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  ยังไง ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ แงนมองใหญ่ แงนมองใหญ่ แล้วหนูจะทำยังไง หนูจะทำไง หนูจะปีนเหรอ เอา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  ดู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  ดูนี่ เดี๋ยวเขาไม่กลัวหนูหรอกลูกเห็นไหมนะ เขาก็อยู่เหมือนเดิม ดูสิเนี่ย เขาก็อยู่เหมือนเดิม จกอะ แต่ดูหนูสิ แต่ดูหนูดิ หูตั้งแล้ว หูตั้งเลย ไอ้เห็นไหม เขาหลบไปแล้ว เขาหลบไปแล้วลูก เขาหลบไปแล้ว เขาเข้าไปในซอกประตูแล้วลูก เขาไปแล้ว เชื่อแม่ เขาไปแล้ว หมาไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เขาไปในซอกประตูแล้ว เขาออกไปข้างนอกแล้วลูก <laughs> ดูดิ ขิงไม่เชื่อแม่ ไม่เชื่อ ไม่มีแล้วจริงๆ ดูดูดูความดูความน้ำขิงนะ เฮ้ยหนูโมโหโมโหโมโห โมโห มีฟุตฟัดฟุตฟัดนะโมโหโมโห <laughs> ลูกสาว โอ้โหใหญ่เลย โอ้โหใหญ่เลยอะลูก ทำไมหนูโมโหอะคะ ขิงโมโหทำไม หนูนั่งแต่เลย นั่งแต่เลยไม่ไปไหนเลย นั่งมองไม้กวาดนี่คือจะให้แม่เอาไม้กวาดแล้วก็ เขี่ยจกลงมาใช่ไหม ให้แม่หยิบไม้กวาดเหรอ ดมไม้กวาดจะให้แม่หยิบไม้กวาดให้แม่หยิบไม้กวาดอ๋อ เข้าไปห้องเก็บของทำไมลูกเขาไม่ได้อยู่ในนั้น ตัวแสบ หมาน้อยเอ้ย นั่งเฝ้ากันเลยทีเดียวเชียว นั่งเฝ้าตลอดเวลา นอนนอนนอนแม่ว่าแล้วเดี๋ยวนอนเฝ้าจิ้งจกแล้วงานนี้ นอนเหยียดยาวเฝ้าจกเลย เดี๋ยวนี้ นอนตรงนี้จริงเหรอลูก นอนตรงนี้จริงเหรอคะ นอนตรงนี้จริงๆเหรอตัวขิง เอาแงนมองแงนมอง เขาไปแล้วลูกแม่ดูแล้วมันไม่มีเขาไปแล้วนะ มามันหน้าห้องเก็บของนี่แหละ นอนตรงนี้แหละ <laughs> เวียนคอตั้งเลย ลูกสาว เวียนคอตั้งเลย เดี๋ยวนี้แหละ ตกลงจะอยู่อย่างนี้ทั้งวันเหรอลูก หืม หืม ดิ ยังไง ยังไงอ่ะแม่หยิบแม่ส่องดูดิ เอาดิ อ๋อ เขายังอยู่ในซอกประตู เหรอแต่มองไม่เห็นเลย กล้องถ่ายจกไม่เห็นนะลูก เต้นดีโอ้ยดีใจดีใจดีใจ ตื่นเต้นตื่นเต้น แม่จะเอาจกออกให้ตื่นเต้น จกออกไปจกออกไป อืมไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้ว อืม จกออกไปจากตรงนี้นะเดี๋ยวเปิดประตูประตูจะหนีบจกออกไปนะ อันนี้บ้านขิงนะ ไปแล้วลูกไปแล้วไปแล้วแม่ไล่ไปแล้ว แม่ไล่ไปแล้วนะคะ ไล่จบไปแล้ว เราไปดูในห้องนู้นเหรอ ว่าเขาวิ่งไปในห้องเก็บของหรือเปล่าเหรอ เหรอ อ๋อโอเคพอเขาไปแล้วก็โอเคเลยนะเรานะ หืม ยังไงคะยังไงยังไง ไหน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 เปิดดิ อืม ดูสิล่ะดูสิมีไหมไม่มี ไหนดูดิเปิดดูดิ ไปดูตรงนู้น อ่ะอ่ะอ่ะ ซ่องอุ้ยแม่ไล่ไปแล้วจริงๆไม่อยู่ในซอกนั้นแล้ว เดินเดินไปเดินมาแล้ว ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อไม่เชื่อใจแล้ว อันนั้นไม่เชื่อแล้ว ไปดูดิ เอาไปดูสิมีปะอยู่ตรงไหนเจ้าอะอยู่ตรงไหน สำรวจสำรวจ สำรวจใหญ่สำรวจใหญ่ ไม่มีเขาไปแล้วเห็นเปล่า คือถ้าเปิดประตูแบบนี้เขาไม่อยู่แล้วลูกเขาวิ่งออกไปแล้ว เชื่อแม่ยังอ่ะเขาวิ่งไปแล้ว หนูว่าไม่เชื่อแม่ ใช่ปะ เออ แม่ปิดประตูบ้านนะ ปิดประตูบ้านนะคะ ปิดประตูบ้านนะ มองมองมอง ปิดนะไม่ให้ปิดเหรอ ต้องปิดประตูบ้านลูกปิดประตูบ้านก่อน เออปิดไว้ ไว้นี้แหละ ไว้นะคะ หายใจดังปี้ปี้จังลูก เข้าไปอีกแล้ว สำรวจ ลูกขิงไม่เชื่อแม่สิเนี่ยใช่ไหม ต้องสำรวจเองใช่ปะ แล้วหนูก็ตัวดำหนูเข้าไปข้างในก็ถ่ายไม่เห็น ต้องสำรวจสำรวจอืมไม่เชื่อแม่ไม่เชื่อที่แม่พูดต้องสำรวจ ดูสิเนี่ยอ่ะเปิดให้ดูเปิดให้ดูอ่ะ มีไหมไม่มีแล้วเห็นเปล่า ไม่เชื่อแม่ อ่ะเปิดเปิดเปิดอ๋อยังไงนี่ ประตูก็อยากให้เปิดจกก็อยากจะดู ลูกสาวนี่ สาวนี่ยังไงนะ เอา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 แม่ปิดประตูยัง ปิดประตูได้ยัง ลูกสาว อืมหมาน้อยนี่ ปิดประตูนะคะลูก ปิดประตูนะคะ ปิดประตูนะลูกนะ ไหนสิ ดูหน้าดิ ดูหน้าใกล้ๆหน่อย ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อย หน้าเด็กดื้อเนี่ย เอาเกาด้วย เกาเกาเกา ไม่สนกล้องเลย ตัวแสบ หลบตลอด หลบตลอด ตัวแสบของแม่เนี่ย แม่ปิดประตูบ้านแล้วนะ โอเค ปิดประตูบ้านก่อน มันเขี้ยว มันเขี้ยวจัง มันเขี้ยวจัง ลูกสาว ลูกสาว